ทินนา เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส
มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุตา ทะเรนะนะมามิหังนะมันตวาสัพเพอุปรายาปิเวนะสันตุอาเส สะโต อะระหะโต
นะครับ
สั
อาจารย์วรวิทย์เจริญพร รูปที่สามอาจารย์สุรเชษฐ์ภูลวัน รูปที่สี่ท่านหัวหน้าประสิทธิชัยกัลยาสนธินะครับ รูปที่ห้าเภสัชกรกิจโชติการ รูปที่หก รองถมยานีโชติการครับ รูปที่เจ็ดอาจารย์สว่างมิตรนาค รูปที่แปดอาจารย์คุณยุทธพลภูเลื่อนนะครับเอาไปเลยครับผม
ภานิ ทยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวัตตวะวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุโห
ก็ นะครับ ครับขณะนี้หลวงปู่กำลังจะบรรจุนะครับกลุ่มพระนะครับขอให้พวกเราได้พนมมือขึ้นนะครับ ครับ บรรจุแล้วก็ปิดเลยนะครับ จากบอล เอานี้ อะไรปู่ตรงไหน อันนี้อะไร อะไร สองหนึ่งสอง เอาไปยังครับ ขณะนี้หลวงปู่กำลังจะบรรจุนะครับกำลังประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับแล้วก็หลวงปู่ก็จะได้นำพวงมาลัยนะครับได้บรรจุไว้นะครับเป็น สืบทอดนะครับเหมือนกับที่หลวงปู่ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเมื่อสักครู่ นะครับฝากไว้ให้ลูกหลานฝากไว้ให้พุทธบริษัททั้งหลาย นะครับในอนาคตได้กราบไหว้บูชาตลอดจนพวกเรานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับจากนั้นก็จะได้ปิดเลยนะครับ ครับท่านอาจารย์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ ลงเลยนะครับโรยข้าวตอกดอกไม้เลยครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สมานวิทย์ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกท่านครับ ได้ขอลงครับอาจารย์สรภูมินะครับทางสาธารณสุขอำเภอครับ ครับครูบาอาจารย์ เจ้าที่ได้นำส่งนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รถเลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะเมตตาถ่ายรูปกับผู้บริหารอยู่นะครับ ท่านจะเมตตาถ่ายรูป
เรียนเชิญนะครับแล้วก็ท่าน
ครับครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปครับเดี๋ยวกล้อง
ขอโอกาสเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ก็มีถ่าย
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ยเนี่ยคนถ่ายนั่น
แค่กันเลยครับ
ให้เขามายืนอยู่นี่
หรืออินกิติสาโรนะครับผม
อ่า อ่านำเลยครับกล้องอยู่ด้านบนครับกล้องอยู่ด้านบนครับได้ครับ
กล้องถ่ายอยู่ข้างบนนะครับผมเข้าเข้ามาเลยนะครับ
ครับครับผมครับเชิญเลยครับไปเลยครับ
ครับผม
เอาไปนะครับ
ที่แล้วเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อประกอบพิธีรดน้ำขอพรนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านตรงบริเวณด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะสงฆ์นะ